Gen C Reporter วันนี้นะคะติดตามนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฎสงขลาพาลงพื้นที่อย่างพื้นที่ตำบลม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะเพื่อไปดูการเลี้ยงนกกระทานะคะซึ่งเป็นอาชีพที่น่าสนใจทีเดียวเนื่องจากว่าผลผลิตสามารถนำมาขายได้เกือบทุกส่วนเลยค่ะ
บ่อเตี้ยฟาร์มนกกระทา มีโรงเรือนจำนวน10กว่าโรงเรือน ในตำบลม่วงงาม อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา แต่เดิมเป็นฟาร์มนกกระทาขนาดเล็ก 20 ปีให้หลัง เริ่มขยายโรงเรือนมากขึ้น นายสุนทรนิยมยาตราเจ้าของฟาร์ม ได้มีกลุ่มเกษตรตัวแทนทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด ตลอดระยะเวลาที่ได้เริ่มก่อตั้งฟาร์มเพาะพันธุ์นกกระทา ทางเจ้าของฟาร์มก็ได้ลองผิดลองถูกด้วยตนเอง จนประสบความสำเร็จ
การเลี้ยงนกกระทานี่ มันมีอุปสรรคมากมายด้วยนกกระทานี่เป็นสัตว์ที่ว่าที่เกิดขึ้นมาใหม่ ในภาคใต้นะ เป็นสัตว์ที่ว่าไม่ได้เป็นสัตว์เศรษฐกิจว่าหน่วยงานที่ให้ความสนใจใส่ใจเพราะฉะนั้นอุปสรรค หนึ่งความรู้ไม่มีเลย คือถ้าหากว่า เรารู้มามั่งเราทำอะไรก็ตามอะไรก็ตามการเสียหายมันจะเกิดขึ้นน้อย ซึ่งเพราะฉะนั้น เมื่อตั้งนี้ไม่มีเราก็เลยเอาตั้งเนี้ยโรงเรียนของเราตั้งเนี้ยเป็นโรงเรียนมาเสมอมาตลอดมาลองผิดลองถูกมา เพราะฉะนั้นเราเองอ่ะ ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาและผลิตภัณฑ์ที่เดิมๆเรามี อยู่ ที่หลักๆนะเรามีสองผลิตภัณฑ์คือไข่ดิบกับไข่บรรจุถุง จริงๆเราทำต้นน้ำถึงปลายน้ำอยู่แล้วไม่ว่าเพาะพันธุ์ตัวนกเอง แล้วคุ้นนกเอง ทำนกไข่เอง แล้วไข่เราขายทั้งไข่ดิบและแปรรูป
ฟาร์มแห่งนี้เพาะพันธุ์นกกระทาสายพันธุ์ญี่ปุ่น ที่ให้ไข่คุณภาพดี มีมาตรฐานเหมือนฟาร์มทั่วไป และจะมีการปลดระวางพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีอายุครบ1 ปี และนำไปส่งสู่พ่อค้าคนกลางที่รับซื้อ นอกจากนี้ยังมีมูลของนกกระทาที่สามารถนำไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์ และขายต่อให้กับชาวเกษตรกร บ่อเตี้ยฟาร์มนกกระทา มีการจัดการฟาร์มอย่างเป็นระบบ และมีการทำโรงเรือนสำหรับลูกนกกระทาแรกเกิด นกรุ่น นกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ โดยแยกเป็นเล้า และยังต่อยอดธุรกิจสู่ลูกค้าหลากหลายกลุ่ม เพื่อนำไปจำหน่ายและบริโภค สามารถสร้างเม็ดเงินได้จนถึงหลักล้านต่อเดือน จนนำไปสู่การสร้างรายได้และอาชีพที่ยั่งยืน